เริ่มเล่นฟุตบอลตั้งแต่เด็กนะเอาจริงๆจังๆนะก็ประมาณ16อ่ะกับอาจารย์พิรยุทธ์มั่นเข็มทองที่น่านนะคือว่าซ้อมทุกวันจนถึงเดี๋ยวนี้ ทีมชาติหรือสโมสรนะเด็กบ้านนอกไม่ต้องคิดเลยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยถ้าไม่ได้เก่งขนาดเขาไปดึงมาเรียนในโรงเรียนกรุงเทพนะคริสเตียน เทพศิรินทร์แทบจะหมดสิทธิ์เลยเด็กบ้านนอก
ที่เป็นโรงเรียน 2 ปีที่ได้อยู่ราชประชาได้เรียนรู้ได้พัฒนาอะไรยังไงบ้างครับ
ไป อย่างบ้านนอกเราก็ซ้อมทั่วไปก็ไม่ค่อยมีรายละเอียดอะไรมากมายแต่พอมาซ้อมในกรุงเทพแล้วก็มันเป็นฟุตบอลที่พัฒนาขึ้นเริ่มมีซ้อมเทคนิคแท็กติกอะไรอย่างเงี้ย เรื่องของเรื่องอะต้องบอกว่าที่เท้าความว่าเพราะเป็นเพราะพี่โก้อย่างเดียวเกียรติศักดิ์ที่ได้ นำพาโอกาสมาให้พี่